อ้ำดูดูป้าอ้ำ ป้าก้อย ครอบครัวสุขสันต์เอาออนพอพี่สุทัตราพี่วรรัตน์เข้ากลุ่มหรือยังครับ เข้ากลุ่มเปิดวงหรือยังน้อ บ้าน เอ บี หรือบ้านบ้านฮักน้องเพชรน้องพลอยมีไหมลูก เรียกคุณย่าคุณยายเข้ากลุ่ม
หลานซื้อก้อนหลานสิเอิ้นให้
<laughs>
หลานล้างหน้าอยู่ หลานล้างหน้า
หัวนอนหัวกระตื่นดิแม่
อ๋อหัวตื่นแล้วนี่นี่
ที่
ไอ้อาดมาปลุกเพิ่นเพิ่นเด้
โอ้
นั่น
เลยซึม
นอนเพิ่งตื่น
เพิ่นเพิ่นนอนหัวกระตื่นเพิ่นเลยซึมซื่อๆดอกพี่น้อง นี่แม่ก็ถ่ายรายการเสร็จก็กลับมาแล้วนี่คืนนี้จะได้นอนอยู่กับแม่ ใครจะไปนอนด้วย ฮะ ใครจะไปนอนด้วยยกมือ ยกมือ นั่นนั่นนะ สีหน้าเพิ่น สีหน้าท่าทางเพิ่นน่ะ บาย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 
อ่านอนหัวตื่น เอ้ย
หายบายบายขอบคุณครับพี่รุ่งทิพย์เข้าแล้วจ้า พี่สำราญเข้าแล้ว หืม หืม น้องเพชรคนนี้น้องเพชร
ไหน น้องเพชรอยู่ในห้องกับยาย
โอ้ ลงลูกแล้วมันนี่อีหล่าซื้อพ่อยติ คำพ้อย
ลอยเด้อ
ใส่คำพ้อยอยู่ใส่ คำพ้อยพ่อก็หลงเนาะมันเทศหนาคือกันโพด
หลาเด้
มันแค่แม่มได้กันเหมือนทุกคนเลยเด้อเด่น
คือกันล่ะเขาเจ้าเบิ่งว่าหมดแยก แยกแตกต่างยากกว่า
พ่อบ่ได้เบิ่งทั้งกะงอนเนาะคันพ่อเบิ่งทั้งกะงอนพ่อสิจื้อได้อยู่
หลามีสุขไหมล่ะเด้
มีชุดใหม่ไหมไหนไหนไหน ไหนไหนชุดใหม่
ใหม่ไหม ใหม่นู้นไหนเนาะ ใหม่นู้น
ย่าย่านางสวัสดีครับ
ใหม่นู้นไหนเนาะ มีชุดใหม่สวย
ศพเลยเอาเจนยี่มาแล้วหน่อยจะได้สดชื่น ปากแหลมๆขึ้นกันก็พอ หืม บี บี นอนหลับขึ้นรถได้รับเลยบ่ลูก หนูต้องนอนเยอะๆดีแล้ว อืม อืมอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายแต่งตัวให้พี่เพชรเสร็จก่อน น้องเพชรเสร็จก่อน
รอสักครู่ รอสักครู่นะ
หลงลูกนะเฮ็ดหน้าแก้มแม่มคือกันหลายพ่อก็หลงเนาะ หืมอิหยังก็ลูก เบิ่งเบิ่งพ่อสิปอกหมากอันนี้สู่กินอึ๊บอึ๊บ ใส่